บแซ่บเห็นบ่นี่ อ้าวมม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินส้มตำรอบดึกนำกันอีกเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่มีผักเด้อค่ะเด้อ กินกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะขนมเส้นนะเออส้มตำแล้วก็บ่มีผักแต่ว่ามีมะเขือเทศอยู่เด้อค่ะเด้อกินกับมะเขือเทศแก้เผ็ดเด้อค่ะเด้อมะเขือเทศลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ละ แก้เผ็ดค่ะ กินกับน้ำว่านหางจระเข้เด้อค่ะเด้อว่านหางจระเข้ค่ะเป็นน้ำว่านหางจระเข้เนาะค่ะเนาะ แกเก็บท้องพอมื้อนี้บ่มีนมบ่ได้เอาไปข้างนอกจ้า ว่านหางจระเข้เนาะ แก้เย็นสบายท้องดีนะ ขอบอกว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อนี่ <coughs> เนาะ นี่ค่ะเอานี่ละคักบ่นี่น้ำใสแก้วแววอยู่นี่มีวุ้นพร้อมเด้อค่ะเด้อนี่ วุ้นว่านหางจระเข้ค่ะอืมเนาะ เอาก็ดื่มน้ำกันเด้อ อุ้ยแซ่บค่ะ เขาบอกว่าแซ่บ แซ่บซ้ำน้ำบักเผาเลยเด้อค่ะเด้อ เอามาลงมือกินกันเลยก่อนกินลงมือกินข่อยใส่น้ำปลาก่อนเด้อขนมเส้นนี่มันสิได้บ่ได้ติดกันจ้า เอา หามาซอยเล่กันเลยเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่แซ่บคักละบัดที่นี่ ขนมจีนตำก็ตำบักหุ่งรอบเด้อตำบักหุ่งใส่บักกอกเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บเห็นบ่นี่ อ้าวมม แซ่บค่ะพี่น้องค่ะอืม ขนมเส้นเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ตำบักพริกอ่า บักพริกแห้งเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ตำบักพริกสด เดี๋ยวไปร้านค้าก่อน มีแต่พริกแห้ง อืม มะเขือเทศก็แซ่บมันหวาน อืม ทอดไก่มีอยู่ด้วยค่ะเด้อ อยากกินบ่อยากกินเนื้อไม่กินบ่อยากกินแบบว่า ของเป็นเนื้อสัตว์นะนะอยากอยากกินแบบซี่เด้อค่ะเด้อ อืม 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 โอ้ยแซ่บมาได้จ้ะเด้อตำใส่บักกอก บักพริกแห้ง อืม เยี่ยม อืม แซ่บแซ่บมาแล้วจ้ะเด้อ นี่ผักก็มี มะเขือเทศอย่างเดียว อืม แซ่บค่ะ อืม อืม เป็นคนมักมะเขือเทศส่วนตัวอยู่แล้วเด้อค่ะเด้ออืม กินกับหยังกินเบิดเด้อค่ะเด้อมะเขือเทศ แซ่บเบิด โอ้ยแซ่บคัก อืม อืม แซ่บเด้อค่ะเด้อ อืม โอ้ยแซ่บคักจ้ะ <coughs> น้ำมันหางจระเข้แซ่บแซ่บ อืม เขากับตำมะฮุ่ง อืม อืม แซ่บคักมาเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ อืม เขือเทศค่ะ กินแบบเบิดเป็นกล่องเด้อค่ะเด้อ กล่องจากโลแล้วเนี่ย ครึ่งกิโลเด้อค่ะเด้อกล่องนี่ครึ่งกิโล อืม อืม แซ่บแซ่บ หวานหวาน ไปกินเล่นเด้อค่ะเด้อแซ่บๆมะเขือเทศกินเล่นเนาะ มันนี่ผักบ่มี บ่ได้ไปร้านค้า ก็เลยเอามะเขือเทศแทนผักเอา อืม อืมแซ่บคักค่ะ แซ่บคัก เห็นป่ะเนี่ยใกล้เบิดละ อืม เขาบอกให้ อืม จะได้บ่มีผัก มีผักคักกว่านี้ อืม หวานหางจระเข้เด้อค่ะเด้อ เอาแก้วมากินแบบสวยๆซื่อๆเด้อค่ะเด้อเออ อืม เป็นวุ้นเห็นป่ะเนี่ย อืม อืม เขาทาเนาะแซ่บคัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อีกหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ อืม เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ